แน่นอนครับผู้เข้าประกวดต้องมั่นใจว่าตัวเองมีใบหน้าสวยหวานแบบน้ำตาลเมืองเพชรนะครับไม่ใช่สวยแบบ ตาลเมืองเพชรนะสวยหวานแบบน้ำตาลเมืองเพชรถ้าสวยแบบตาลเมืองเพชรนี่จะเห็นไหมมันแป้นๆแบนๆกลมๆยังไง คงอีกนิยามหนึ่งนะฮะแต่ว่า ตรงนี้เขาเน้น มันก็บอกไม่ถูกกันนะก็สวยทุกคนอะตัดสินใจยากเหมือนกัน <laughs> และ ต้องมีการแต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุคสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5รัชกาลที่6นะครับ สวมรองเท้าส้นสูงไม่เกิน5นิ้วครึ่ง ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปสูงมากนะฮะสูงปริ๊ดไม่ดีเดี๋ยวล้มเอาบนเวทีก็จะเสียบุคลิกได้ แล้วก็ผู้สมัครแล้วก็ผู้ประกวดเนี่ย เป็นคนเดียวกันนะครับใครสมัครคนนั้นต้องประกวดนะฮะไม่ใช่ให้เพื่อนไปสมัครแต่ว่าตัวไปประกวดเนี่ยไม่ได้นะฮะ โดยรับสมัครที่อบต.นะฮะเทศบาล ที่ว่าการอำเภอ แล้วก็ที่ทำการปกครองชั้น2นะครับหลักฐาน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะสำเนาทะเบียนบ้านภาพถ่ายขนาด2นิ้ว1รูป ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครนะครับ รางวัลสำหรับน้องๆที่เข้าประกวดนะฮะ ชนะเลิศจะได้เงินรางวัล 30,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะฮะเงินสด 20,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับเงินสด 10,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลสายสะพายและ ขวัญใจประชาชนเงินสด 10,000 บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลสายสะพายด้วย รางวัลนี้ตัดสินจากค่าพวงมาลัยนะฮะจำนวนพวงมาลัยที่ผู้ เข้าประกวดได้รับโดยนับรวมตั้งแต่รอบคัดเลือกจนถึงชิงชนะเลิศนั่นก็คือรับแล้วก็นับรางวัลนับคะแนนนะฮะตั้งแต่วันที่3รวมกับวันที่5เมษายนนั่นเอง นะฮะ เมื่อ หมดเขตรับสมัครนะครับก็เข้าสู่การชี้แจงในวันที่2เมษายนนะครับเวลา 8:30 น.ที่ ห้องประชุมเพชรพรีชั้น2ศาลากลางจังหวัดครับ กำหนดให้แต่งกายด้วยชุดกีฬาขาสั้น หรือกระโปรงสั้นนะครับแต่งหน้าพองาม การประกวดรอบคัดเลือกในวันที่3เมษายนและรอบชิงชนะเลิศในวันพฤหัสบดีที่5เมษายน ที่เวทีกลาง บริเวณสนามหน้าโรงเรียนเบญจมะนะครับ หลักเกณฑ์ให้คะแนนนะฮะ1รูปร่างหน้าตาดูสวยหวาน40คะแนน การแสดงออกที่เป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทย30คะแนน บุคลิกภาพนะครับการเดินท่าทางการเดินโชว์20คะแนน การสัมภาษณ์10คะแนน นะฮะซึ่งผู้ได้รับรางวัลและก็ได้รับตำแหน่งทั้ง4ตำแหน่งนะครับ1แล้วก็ รองที่เหลือนะครับต้องปฏิบัติภารกิจตามที่จังหวัดมอบหมายเป็นระยะเวลา1ปี นับตั้งแต่วันได้รับตำแหน่งซึ่ง ก็หลายๆคนนะครับที่ผ่านเวทีของสาวหวานเมืองเพชรนะฮะในรุ่นที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีโอกาสถือว่าเป็นการเปิดประตูโอกาสให้กับตัวเองนะครับที่จะไปทำงานไปสู่พื้นฐานที่ มั่นคงได้ในอนาคตนะครับถ้า ท่านใดสนใจก็เชิญชวนไปสมัครกันได้นะฮะยังมีเวลานะฮะ ถึงวันที่30มีนาคม ก็เชิญชวนครับแล้วก็อย่าลืมแฟนๆไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะฮะกลับมาช่วงหน้ากับเรื่องราวน่าสนใจในส่วนของคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับ
พระราชทานที่ประทับพระจอมเกล้า ปวงข้าเจ้า ชื่นชมสมทวิน ชื่อพระนครคีรีศรีนครินทร์ พระภูมินทร์ทรงสร้างอย่างสำคัญ มีพระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์ พระที่นั่งปราโมทมหสวรรค์ พระราชา นุสรณ์ของทรงทัน เวชยันต์วิเชียรประสาทพิลาศลอย แก่งกระจานร่มเย็นเห็นทิวทัศน์ หาดชะอำคลื่นซัดเป็นฟองฝอย อาหารรส โอชาปลาใหญ่น้อย กุ้งปูหอยอร่อยจริงยิ่งคำชม ขนมหวานเพชรบุรีนั้นมีชื่อ ล้วนฝีมือชำนาญหวานเหมาะสม เชิญลองลิ้มชิมสักนิดคิดนิยม ต้องชื่นชมเพชรบุรีดีนักเอ่ย แก่งกระจานร่มเย็นเห็นทิวทัศน์ หาดชะอำคลื่นซัดเป็นฟองฝอย อาหารรส โอชาปลาใหญ่น้อยกุ้งปูหอยอร่อยจริงยิ่งคำชม ขนมหวานเพชรบุรีมีชื่อ ล้วนฝีมือชำนาญหวานเหมาะสม เชิญลองริมชิมสักนิด นิดนิยม ต้องชื่นชมเพชรบุรีดีนักเอ่ย
เมื่อสักครู่นะครับพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของหนุ่มลุ่มน้ำเพชรด้วยนะฮะก็เอารายละเอียดมาคุยอีกหน่อยละกันหลายๆท่านถามถึง <laughs> ว่า พูดแต่สาวหวาน หนุ่มลุ่มน้ำเพชรเขาประกวดกันในวันเดียวนะครับก็คือ31มีนาคม ซึ่งตรงนี้เองมีความตั้งใจที่จะให้เป็นการสร้างความสามัคคีให้เยาวชนเองก็มีความกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมรวมถึงเป็นการรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และ เป็นการปรับทัศนคตินะครับไม่ให้เป็นผู้นิยมความรุนแรงนะครับอีกทั้งส่งเสริมในเรื่องของความรักชาติ ศาสนาและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งตรงนี้เองครับ ก็เป็นหัวใจสำคัญนะฮะโดยเจ้าภาพหลักก็มีเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีและ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณหมอบัญชาค้าของก็เป็นหนึ่งในผู้ เป็นเจ้าภาพหลักของกิจกรรมนี้ด้วย โดยคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดหนุ่มลุ่มน้ำเพชรก็คือจะเป็นผู้มีสัญชาติไทยโสดอายุ 15-25 สูง 160 เซนขึ้นไปนะครับ ภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าพ่อแม่เนี่ยอยู่ในเพชรบุรี หรือว่ามีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านในจังหวัดเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า 6 เดือน เป็นผู้มีสุขภาพดีนะครับประพฤติดี ไม่ประกอบอาชีพที่สังคมรังเกียจไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งเมื่อรับสมัครแล้วนะครับหมดเขตไปเมื่อ 23 มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองนะฮะก็จะมีการ เข้าค่ายด้วยแล้วก็ไปประกวดกันในคืนวันที่ 31 มีนาคม 2555 ในเวลา 18 นาฬิกานะครับ การแต่งกายในวันประกวดรอบแรกเขาให้แต่งชุดป่าตาล <laughs> เป็นยังไงนะฮะชุดป่าตาลอยากรู้ไปดูเอานะครับ รอบคัดเลือกก็แต่งชุดฟรีสไตล์นะฮะแต่สุภาพนะผู้ประกวดต้องหามาใส่เอาเองนะครับย้ำต้องใส่ชุดนะไม่ใช่ฟรีสไตล์ไม่ใส่ชุดไม่ได้นะครับ ผู้เข้าประกวดต้องแจ้งชื่อหน่วยงานองค์กรห้างร้านบริษัทที่ส่งเข้าประกวดนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งในการประชาสัมพันธ์ได้ โดยเกณฑ์การตัดสินนะครับ 1 แน่นอนฮะบุคลิกภาพหน้าตารูปร่าง 2 ความสามารถพิเศษ 3 ปฏิภาณไหวพริบ การแต่งกายนะฮะซึ่งตรงนี้คณะกรรมการจะเป็นผู้กำหนดและให้คะแนน โดยเงื่อนไขนะครับที่ผู้เข้าประกวดจะต้องปฏิบัติก็คือ ผู้ ส่งเข้าประกวดต้องยอมตามที่ กองประกวดกำหนดการปฏิบัติไว้ให้นะครับ 2. ผู้ได้รับตำแหน่งนะครับหนุ่มลุ่มน้ำเพชรต้องช่วยเหลือกิจกรรมของจังหวัดและเหล่ากาชาดเป็นระยะเวลา1ปี 3. ในวันประกวดผู้เข้าประกวดต้องมารายงานตัว ตรงตามเวลานะฮะ ไม่มาสายมาสายถูกหักคะแนนนะครับ และ พี่เลี้ยงมีได้แค่คนเดียวนะฮะซึ่งเมื่อ รับสมัครหมดเขตไปแล้วใน27 28เนี่ยฮะวันนี้พรุ่งนี้2วันนะครับ เขาจะเข้าค่ายที่สวนเพชรริเวอร์วิว รีสอร์ทอำเภอท่ายางนะฮะประกวด31มีนารายงานตัว 17 นาฬิกา ชนะเลิศได้ 10,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและก็รางวัลอื่นๆรองชนะเลิศอันดับ1นะครับเงินรางวัล 6,000 พร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2เงินรางวัล 5,000 พร้อมถ้วยรางวัลนะครับขวัญใจประชาชนนะด้วยวิธีการเชียร์ด้วยดอกไม้ในเงินรางวัล 8,000 บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัล ขวัญใจสื่อมวลชนนะฮะเงินรางวัล 3,000 พร้อมถ้วยนะครับ รางวัลขวัญใจมิตรภาพเงินรางวัล 2,000 พร้อมถ้วยแน่ที่มีมิตรภาพขวัญใจตรงนี้เพราะว่าเขามีเข้าค่ายไงพอมีเข้าค่ายเพื่อนๆก็จะให้คะแนนกันแล้วก็ดูว่ากรรมการเองก็จะให้คะแนนการมีมนุษยสัมพันธ์มีอะไรต่อมีอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็จะเป็นรางวัลขวัญใจมิตรภาพนะฮะ รางวัลหนุ่มมาดเท่เงิน 2,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลรางวัลหนุ่มสุขภาพดีหรือหนุ่มเฮลตี้นะฮะเป็นเงินรางวัล 2,000 พร้อมถ้วยนะครับ แล้วก็รางวัลการประกวดกองเชียร์นะฮะเขามีกองเชียร์มีให้รางวัลด้วยนะครับ 3,000 บาทอันนี้กองเชียร์มาเชียร์หนุ่มลุ่มน้ำเพชรนี่ก็ต้องลุ้นๆกันหน่อยนะเขามีรางวัลให้ โดย ผู้เข้าร่วมประกวดทุกคนนะฮะจะได้รับประกาศเกียรติคุณในการเข้าร่วมกิจกรรมจากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็นายกเหล่ากาชาดจังหวัด พรุ่งนี้เปิดงานแล้วพระนครคีรีมีกำหนดการคร่าวๆนะฮะเชิญชวนหลายท่านไป เที่ยวชมกันนะครับ ในช่วงเช้า 9 นาฬิกานะครับบวงสรวงศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็ 9:39 น.เป็นพิธีบวงสรวง พระบรมรูปรัชกาลที่ 4 ที่ 5 และก็ที่ 6 นะครับ เวลา 16:30 น.ร่วมชมขบวนแห่งานพระนครคีรี แล้วก็ 19:09 น.เป็นพิธีเปิดงานพระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่ 26 นะครับโดย พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานให้นะครับในวันพรุ่งนี้นี่คือกำหนดการคร่าวๆของงานพระนครคีรี ที่จะเปิดงานในวันพรุ่งนี้ส่วนทุกวันจนกระทั่งถึงวันที่ 6 นะครับก็มีการละเล่นมีการแสดงมีงานออกร้านต่างๆนะครับ ในพื้นที่รอบพระนครคีรีใครสนใจก็ไปเที่ยวชมกันสนใจสอบถามรายละเอียดไปที่ททท.นะฮะหรือการท่องเที่ยวประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรีก็ 032 471 005-6 นะครับ 032 471 005-6 และที่เบอร์ 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้มีการแถลงข่าวเปิด งานนะกิจกรรมขอบลานอาร์ตมาเช่ที่บริเวณลาน หน้าโรงแรมรอยัลไดมอนด์นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวในช่วงโอกาส อีกไม่กี่วันเนี่ยครับเราจะชวนคุณกรณ์หรือคุณเอก็ได้นะฮะซึ่งเป็นโต๊ะโผใหญ่ในการจัดงานเนี่ยมาพูดคุยเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ฟังไปเที่ยวชมงานขอบลานอาร์ตมาเช่มีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างเนี่ยได้ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่วงท้ายของรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับแนะนำติชมรายการ 032419434 นะครับแล้วก็ท่านที่ตอบคำถาม ที่เราถามไปว่าเรื่องของ กฎของลูกเสือ10ข้อมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมีเวลาแล้วฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งเสื้อให้ <laughs> รอนิดหนึ่งนะครับช้านะครับเพราะว่า ต้องไปส่งเอง <laughs> ไม่มีคนช่วยนะครับเพราะฉะนั้นอดใจรอนิดหนึ่งแต่ว่าได้แน่ๆทุกท่านที่ตอบมานะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามไปแล้วครับสวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ทางคลื่น FM 95.75 MHz
ร่วมผลิตรายการโดย สวท.เพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี